รู้จักช่องเจ้านนท์ไหมครับ J A O เป็นว่า N O N
ไม่รู้จักครับ
โอ้ยถ้ายังไม่รู้จักเนี่ยไปกดปุ่มติดตามข้างล่างนะครับผมตรงนี้เลยตรงนี้ สวัสดีครับทุกคน ทุกคนปกติถ้าเกิดเราเนี่ยแต่งตัวใช่ไหมทุกคนก็ต้องมีเสื้อใช่ไหมทุกคน มีเกงด้วยแล้วก็มีหมวกสุดท้ายคือรองเท้าทุกคนคือผู้ชายเนี่ยก็จะมีส่วนเท่านี้อาจจะมีแบบว่าเออกำไลเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วแต่คนวันเนี้ยที่ผมจะเอามาให้ดูก็คือผมเนี่ยใส่รองเท้าอะไรกันบ้างแล้วมีทั้งหมดกี่คู่ไปดูกันเลย นี่เลยทุกคนผมมีรองเท้าทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่จริงมันมีห้าคู่นะทุกคนแต่คู่ที่ห้าเนี่ยผมหยิบมาให้ดูเป็นอันสุดท้ายต้องเริ่มจากอันแรกเลยคือคู่แรกเนี่ยก็คือ Nike Air Max เก้าสิบ นะทุกคน คู่เนี่ยเป็นคู่แรกที่ผมเนี่ยมีเลยทุกคนนี่อันนี้ตัวนี้ ซึ่งอันเนี้ยผมได้ตอนวันเกิดนะทุกคนเป็นคู่แรกหลายปีละ ก็คือเป็นคู่บุกเบิกเลยทั้ง ใช้ไปมหาลัยยืนบนรถเมล์เนี่ยทุกคนยืนเป็นชั่วโมงเนี่ยคู่เนี่ยยืนเป็นรถเมล์เป็นชั่วโมงเลย ซึ่งตอนเนี้ยบอกเลยว่าสภาพรองเท้าเนี่ย แหกหมดแล้วตอนนี้แหกหมดแล้ว ก็คือแตกหมดแล้วแหละแล้วก็รองเท้าก็เปิดแล้วเนี่ยแต่ผมเอากาวมายัดไงนี่แต่เห็นสีเหลืองตรงนี้ ไม่รู้กล้องเห็นป่ะนะทุกคนแต่เห็นสีเหลืองตรงนี้ แล้วก็สีตรงเนี้ยหายหมดหมดแล้วเพราะตอนนั้นผมลืมแม้ว่าเอาแปรงขัดพวกเนี้ยไม่ได้เพราะว่ารองเท้าพวกเนี้ยมันเป็นรองเท้าที่สีมันหลุด พอเวลาเราเอาไปอะไรไปขัดขัดเนี่ยทุกคนการซักรองเท้านี่ห้ามเลยนะต้องใช้แค่ผ้าเช็ดแล้วก็น้ำยาของเขาเช็ดพอ อันตรายทุกคน เพราะว่าทำให้รองเท้าพังได้ ซึ่งคู่เนี่ยมันมีประวัติก็คือเคยทะเลาะกับเพื่อนด้วยนะทุกคนคือผมได้รองเท้าคู่นี้มาแรกๆใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเพื่อนมาเหยียบรองเท้าเงี้ยแล้วแบบมันรู้สึกแบบไม่อยากให้อะไรมันเลอะใช่ไหม แล้วมันเป็นคู่แรกของผมก็เคยแบบว่า เออทะเลาะซึ่งจริงๆแล้วอะถามว่าผมมันผิดไหมผมว่าผมผิดนะทุกคนรองเท้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็ซักได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันเอาอะไรเช็ดแต่มันก็หาย แต่แบบว่าการที่คบกับเพื่อนมันก็ยากอะทุกคนเออประมาณนั้น แล้วคู่เนี่ยจริงๆอะตอนแรกๆตรงเนี้ยทุกคนนี่จะเห็นว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นเส้นนะสีเงาเงา ตอนแรกอะโคตรเงาอะสวยสวยมากคู่นี้สวยมาก ผ่านไปหลายปีแล้วสีมันก็ซีดแหละกาลเวลากัน ซึ่งทุกคู่นะผมบอกเลยทุกคู่เนี่ยผมขับใส่มอไซค์ขี่มอไซค์ก็คือใส่ทุกคู่ขับหมดเลย นี่ ตรงเนี้ยก็ดำตามกาลเวลาไปทุกคน ส่วนไอ้ Air Max เนี่ยที่ผมใส่เนี่ยข้อเสียมันก็คือปกติผมเป็นคนที่เนี่ยโทษนะก็คือขาเนี่ยจะบานหน่อย ขาจะบานหน่อยตรงประมาณนิ้วนิ้วก้อยพอเวลามันไปโดนรองเท้าใช่ไหมแล้วรองเท้ามันแคบไงเราต้องแบบเหยียบลงไปปุ๊บใช่ไหมทุกคนมันทำให้ขาผมแบนออกมาเงี้ยแล้วพอเวลามันไปโดนตรงเนี้ยเนี่ย คือแรกๆที่ผมใส่บอกเลยว่าขาชามากคือแบบตรงนิ้วก้อยอ่ะชาไปเลยแบบ ใส่จนมันด้านไปเลยตอนนี้นิ้วก้อยมันชามันด้านไปแล้วมันก็ขยายเอง แต่ถามว่ามันมันยังเจ็บอยู่ไหมผมบอกเลยถ้าเกิดใส่ปกติก็ยังเจ็บอยู่นะทุกคนขาเรามันไม่ได้หดแล้วอ่ะด้วยด้วยวัยอ่ะ มันทำให้กระดูกเรามันแข็งแล้วมันไม่ได้เหมือนเด็กๆนะถ้าเด็กๆอ่ะใส่แล้วมันจะบีบใช่ไหมทุกคนเพราะว่ากระดูกยังอ่อนอยู่แต่ตอนนี้กระดูกแข็งแล้ว ก็เลยทำให้แบบมันมันมันก็เท่าเดิมอ่ะก็คือ มันไม่ได้ผิดที่รองเท้าหรอกมันผิดที่ตัวผมนั่นแหละขายาวขาใหญ่ขาใหญ่ขาบานดีกว่าขาใหญ่ขาบานแต่ขาเล็กขาบานขาเล็กเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยแล้วก็สูญญากาศก็ จางหมดแล้วตอนนี้คือมันเก่าแล้วแหละพื้นก็แตก ซึ่งคู่นี้เป็นคู่แรกของผมนะทุกคน ส่วนคู่ที่สองก็คือตัวนี้เลย นี่ Reebok เลยทุกคน นี่เห็นไหม อ๋อผมลืมบอกราคาคู่นี้ประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ สี่พัน กว่าบาทหรือ สามพัน กว่าบาทเนี่ยผมไม่แน่ใจนะทุกคน นั่นมันนานมาก ส่วนคู่เนี่ยก็คือ Reebok ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึง สองพัน อ่ะ พันกว่าบาทอ่ะประมาณนี้แหละเออ ซึ่งไอ้คู่เนี่ยมันมีประวัติก็คือตอนนั้นนะผมเนี่ยเห็นแม่ใส่ก่อนใช่ไหมแม่ผมว่าเฮ้ยละตรงเนี้ยมันมีร้าน Reebok ก็เห็นรองเท้าเนี่ยแต่แม่ผมใส่สีเงินไงเห็นแม่ตรงเนี้ยมันมี Reebok อยู่เนี่ยแม่ผมก็ใส่มาให้ดูผมถามถามว่าราคาเท่าไหร่ผมแม่บอกว่าราคาไม่ถึง สองพัน อ่ะ แล้วก็เลยผมตอนนั้นไปกินข้าวกับที่บ้านนะทุกคนแล้วก็เห็น เห็นไอ้ตัวนี้มันขายอยู่เออก็เลยลองไปดูว่าเฮ้ยราคามันถูกดีอ่ะก็เลยซื้อมาเนี่ยไอ้ตัวนี้ดีอย่างก็คือมันจะคล้ายๆรองเท้าทรงออกกำลังกายแต่มันไม่มันไม่ออกกำลังกายจ๋าเพราะว่าเห็นไหมทุกคนมันจะไม่มันจะไม่มีตะข่าย เยอะเกินไปถ้าเกิดเป็นรองเท้าออกกำลังกายจ๋าเนี่ยพอเราไปใส่กับแบบว่าแฟชั่นเงี้ยมันจะไม่ค่อยสวยก็เป็นรองเท้าคู่ที่สองส่วนไอ้ตัวนี้มันดียังไงก็คือ ใส่สบายทุกคนแล้วก็ไม่ได้หนีบตรงนี้เลย ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใส่คู่นี้ไปมหาลัยนะทุกคนแล้วก็ขับมอไซค์อะคู่เนี่ยแบบว่าคล่องแคล่วมากปึ๊บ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 เพราะมันเป็นรองเท้าแบบ เหมือนกำลังออกกำลังกายผสมแฟชั่นไปด้วยคือคือคือกึ่งกึ่งอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมสูญญากาศ พอมันให้มาครึ่งครึ่งรองเท้าเลยครึ่งของครึ่งรองเท้าเลยนี่ประมาณนี้สูญญากาศมันให้มาครึ่งหนึ่งเลย ทำให้นุ่ม นุ่มสบายด้วยตัวนี้ก็นุ่มสบาย ก็คือใส่แล้วแบบวิ่งได้อะไรเงี้ยวิ่งได้เลยอะตัวนี้วิ่งได้วิ่งได้ง่ายเลย อันนี้ก็เป็นคู่ที่สองผมก็คือราคาจะไม่ถึง สองพัน จะถูกหน่อย ส่วนคู่ที่สามเนี่ยก็คือคู่นี้ โอ้โหคู่นี้ เป็นคู่แรกที่ผมซื้อเองนะทุกคน ซึ่งคู่นี้ก็คือ Vans Vans รุ่นอะไรก็ไม่รู้ เป็น Vans นั่นแหละ เป็นรองเท้า ส่วนใหญ่คนที่ใส่ Vans จะเป็นรองเท้าสเก็ตใช่ไหม ก็เป็นประมาณนี้พื้นอ่ะเขาจะแข็งแข็ง นี่พื้นเขาจะแข็งแข็งแล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยบอกเลยเลยว่าทนตัวนี้ทนมากแล้วก็ พอเวลาใส่อ่ะข้อเสียมันพอเวลาใส่อ่ะมันจะเป็นขอบมันจะเป็นแบบว่าไม่ไม่มีอะไรหุ้มใช่ไหม พอเวลาเราไปเดินบ่อยๆตรงเนี้ยมันจะสีกันทุกคนสีสีสีช่วงนั้นที่ผมใส่แรกๆอะผมไม่รู้ไงทุกคนผมก็เออไปซื้อมาแล้วใส่วันแรกเลยโหไปมหาลัยวันแรกแบบนั่งรถเมล์ไปใช่ไหมทุกคนเดินปุ๊บเอ๊ะทำไมมันเจ็บข้างหลังวะก็เดินไปเรื่อยๆจนรู้ว่าแล้วตรงเนี้ยทุกคน มันกัดกัดหลังขาเป็นแผลเลยทุกคน เออคือใครเนี่ยที่ใส่รองเท้าพวกเนี้ยนะ ต้องรู้ไว้ก่อนว่า ไอ้ตรงข้างหลังตรงเนี้ยมันแข็งมาก คือคนใส่บ่อยๆอาจจะแบบเออมันนุ่มแล้วมันจนมันหายมันจะแบบ มันไม่เจ็บอะแต่ผมเนี่ยจะเอาตัวนี้มาติดแทนนี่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 มันจะมีตรงข้างหลังเลยไม่รู้ว่ากล้องเห็นป่ะนะมันจะเป็นตัวที่ติดรองเท้าสำหรับผู้หญิงอะมันจะมีอยู่สองแบบก็คือเอ้ยผู้ชายกับผู้หญิงมันจะมีอยู่สองแบบก็คืออันเล็กกับอันใหญ่ ซึ่งผมเนี่ยตอนแรกอะใช้อันเล็กนะทุกคนมันไม่อยู่ แล้วมันก็ยังกัดเหมือนเดิมจนผมเปลี่ยนมาเป็นอันใหญ่เนี่ย โอ้สบายเลยตอนนี้คือใส่แล้วก็ไม่เจ็บแล้วนะทุกคนคือบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่ใส่ถุงเท้าเนี่ย ไม่ไม่ไม่ถึงข้อ ก็คือเป็นถุงเท้าเล็กๆเลยเพื่อให้พอเวลาเราใส่ถุงเท้าใช่ไหมเวลาเราใส่รองเท้าใช่ไหมกับกางเกงอ่ะมันจะดูเต๋อๆ เออผมจะชอบกางเกงเต๋อๆขึ้นมานิดนึงเพื่อทำให้แบบว่า มันเห็นอะเห็นรองเท้าอ่ะเห็นรองเท้าเราด้วยแล้วก็เห็น ขาเราด้วยที่มีขนๆหน่อยเนี่ยขาที่มีขนๆหน่อย เนี่ยมันเลยทำให้ผมเนี่ยมันบาดตรงนี้ไงเพราะว่าถุงเท้าอะผมไม่มันไม่ถึงซึ่งอันนี้มันเจ็บมาก แต่ถ้าเกิดคนใส่บ่อยๆก็อาจจะไม่เจ็บแล้วไงมันก็ตัวนี้มันก็จะนุ่มไปแต่ของผมเนี่ยมันยังแข็งอยู่เลยตอนนี้ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาติดแทน นี่ ตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเราใส่ถุงกับ กางเกงเต๋อๆนะอย่างนี้เลย สวย หรือแบบเกงขาสั้นก็ได้ ขาสั้นก็ได้สามส่วนอะไรเงี้ยสวยทุกคนตัวนี้สวยมาก ก็จะเป็นสีฟ้าเข้ากับ กระเป๋าของผม ผมไม่รู้ว่าอะไรมันโดนโดนใจนะซึ่งปกติผมชอบสีดำนะทุกคนแต่ทำไมไม่รู้ทำไมไม่ซื้อสีน้ำเงินเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆตอน มา เรามาดูคู่ ก่อนสุดท้ายก็คือคู่นี้เลยก็คือ Air Max เก้าสิบเจ็ด ทุกคนนี่ เป็น Ultra ของ Triple Black เลย นี่ทุกคนดำล้วนไม่มีขาวผสมไม่มีอะไรเลย ซึ่งคู่เนี่ย เป็นคู่ที่ผมตอนนั้น pre-order มามั้งจากประเทศอะไรไม่รู้แต่ผมไปสั่งเขามา ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดเกือบหมื่นอ่ะก็คือประมาณ เก้าพันแปดร้อย อ่ะตัวเนี้ย เก้าพันแปดร้อย แพงมาก แพงโคตรๆแล้ว คือไม่ค่อยได้ใส่เลยทุกคนเพราะว่าผมตอนนี้ไม่ได้ออกไปไหนแล้วไงแล้วก็ คือรองเท้าราคามันบางอันมันสูงกว่านี้แต่คือแบบของผมอ่ะคือมันสูงที่สุดสำหรับผมแล้วไงก็ไม่กล้าใส่เท่าไหร่ขับมอไซค์ด้วยแล้วแบบผมก็กลัวตรงนี้มันจะแตกไง ประมาณแบบสุญญากาศมันจะแตกแล้วผมก็มองว่าเออผมก็เคยใส่รองเท้าที่มันเกือบเกือบเต็มเหมือนกันนี่เห็นไหมทุกคนคู่เนี่ย สุญญากาศเกือบเท่ากันเลย คือมันก็ไม่แตกอ่ะผมก็เออไว้ใจได้อย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้เอาใช้อันนี้ไปเขี่ยเขี่ยขาตั้ง แต่ผมใช้แค่ปลายขาตรงเนี้ยไปเขี่ยขาตั้งแทน ซึ่งตัวเนี้ยข้อดีของมันก็คือ มันจะเบากว่า มันจะเบากว่าเก้าสิบเจ็ดธรรมดาที่มันเป็นรุ่นก่อนแล้วก็มันจะตรงเนี้ยมันจะไม่เป็นหนังไงมันจะเป็นผ้าผ้าอะไรไม่รู้มันจะเป็นผ้าแล้วก็ส่วนตรงเนี้ย เห็นไหมทุกคนจะเป็นทรงหยดน้ำแล้วพอเวลาเราโดนแสงเนี่ยมันจะเรืองมันเป็นแสงแฟลชถ้าเกิดแสงแฟลชมันโดนใช่ไหมทุกคนมันจะเรืองแสงออกมา เงาสวยเลยตัวเนี้ย แต่ข้อเสียของมันก็คือสไตล์ Nike นะทุกคน ก็ผมก็เลยเลือกคู่ที่มันใหญ่กว่าเห็นไหม หน้ามันจะยาวกว่าแล้วผมเป็นคนที่ ช่วงขาเนี่ยบอกตรงว่าช่วงขาผมสั้นแล้วตัน มันทำให้ตัวเนี้ยพอเวลาผมใส่ใช่ไหมมันยาวมันก็เลยดูแบบตัวผมตันไปเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่านะแต่แบบว่าเหมือนอย่างนั้นอะเหมือนจะแบบตัวตันๆไงไม่รู้ แล้วก็ข้อเสียอย่างนึงก็คือตรงนี้ขอบนี่เลยทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใส่ถุงเท้าสั้นอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพอเวลามันใส่เงี้ยเวลาเดินตรงเนี้ย มันไม่ได้กัดตรงนี้ไงมันไปกัดตรงข้างๆตรงนี้เจ็บแล้วก็ตอนนี้ยังยังเป็นแผลอยู่เลยประมาณขาตรงนี้ทุกคน ขาตรงเนี้ย มาช่วงนี้ เป็นแผลเลยคือแบบมันสีอ่ะ สีจะมันเป็นแผลอ่ะ วิธีแก้คือผมเนี่ยก็ใส่ถุงเท้าให้มันยาวขึ้นแต่ข้อเสียก็คือมันมันจะไม่เห็นขาเราไงมันจะแบบว่ามันจะไม่เห็นขาเราเต๋อขึ้นมามันจะแบบมีถุงเท้ามากั้นแล้วแต่สไตล์คนนะแต่ผมไม่ค่อยชอบผมชอบแบบ เต๋อๆขึ้นมาเงี้ยมันจะดูสวยกว่า ซึ่งตัวเนี้ยบอกเลยว่าแพงมาก สำหรับตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าราคามันลดหรือเปล่านะเพราะว่าตัวนี้มันเป็น เนี่ยมันเป็น triple black ในช็อปไทยมันไม่มีมันต้องไป ตอนนั้นผมไปหาที่สยามมั้ง มันจะมีอยู่คู่หนึ่งแต่ว่าคู่นั้นที่ผมลองอ่ะคือมัน มันเล็กกว่าแล้วผมต้องไป pre-order เอามาซึ่งมันเป็น U สิบ ยู เอส นะทุกคน ก็คือใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแค่ แปดจุดห้า ไงอันนี้มันเป็นสิบเลยคือผมรู้แล้วไงว่าพอเวลาเราใส่รองเท้า Nike ต้องใส่ใหญ่ปกติถึงจะไม่เจ็บตรงขาตรงนี้ เรามีประสบการณ์แล้ว <laughs> ซึ่งผมเนี่ยมี Air Max ทั้งหมดสองรุ่นก็คือเก้าสิบกับเก้าสิบเจ็ดเออ ส่วนสุดท้ายเลยเนี่ย เป็นคู่ที่ผมเนี่ยซื้อมาในราคาถูกมากมันเป็นรองเท้าหุ้มข้อมั้งรองเท้าหุ้มข้อเขาเรียกว่าไงรองเท้าแตะหุ้มข้อ เออตรงนี้ก็สภาพเน่าแล้วทุกคนเห็นไหม เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายนะใส่สบายทุกคนเหมือนรองเท้าแตะเลยตัวเนี้ยนี่แล้วมันก็สามารถติดนี้ได้ด้วยนะมันจะมีเชือกมาให้ข้างหลัง เอาไว้ติดกับรองเท้าเพื่อเวลาเราเดินมันจะได้สวยไงเพราะว่าตอนนั้นที่ผมซื้อคู่นี้มาเนี่ยเพราะว่าผมเห็นตัวหนึ่งก็คือเป็น Adidas Adidas รุ่นที่มันเป็นหุ้มข้อเหมือนกันตัวนั้นน่ะสวยทุกคน แล้วก็มันไม่สามารถถอดอย่างนี้ได้ไง แต่ถามว่า ทำไมผมถึงเลือกซื้อตัวนี้เพราะว่าราคามันถูกกว่าตัวนั้น Adidas น่ะมันจะแพงกว่าทุกคนเห็นไหมจะเป็นแบบสไตล์นี้ Adidas มันจะแพงกว่า แล้วก็อันเนี้ยผมอะได้ซื้อให้แฟนผมด้วยนะก็จะมีคู่เหมือนกันอย่างนี้เลยใส่ไปคู่กันได้ตัวนี้ประมาณหกร้อยห้าสิบบาทมั้งผมเจอใน Facebook ก็เลยเออลองสั่งมาดูสองคู่ก็เลยถูกเลยนะทุกคนสองคู่ก็ประมาณ พันพันสามเอง ก็ซื้อประมาณ ราคาเกือบเท่าคู่เนี้ยแต่ได้สองคู่อ่ะ คนนี้ก็คือรองเท้าทั้งหมดกี่คู่นะห้าคู่ของผมเนี่ยห้าคู่ของผมเลย ก็ มันไม่ได้เยอะทุกคนเพราะว่าผมปกติคือผมไม่ได้เป็นคนแต่งตัวแต่งตัวมากอยู่แล้ว คือจะไปไหนก็รองเท้าแตะกับกางเกงแบงๆอะไรเงี้ยแต่เสื้อยืดธรรมดา ผมไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวแบบว่า จ๋าอะไรอย่างนี้ ซึ่งขัดกับแฟนผมมากเลยนะทุกคนแฟนผมนี่จะเป็นคนที่แต่งตัวแบบก็แต่งตัวแล้วก็มีรองเท้าหลายคู่เลยประมาณนี้แหละทุกคนคือผมไม่ได้เป็นคนแต่งตัวเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าพวกนี้เลยไงก็เสียดายอยู่ก็คือตัวเนี้ยผมเสียดายมากเลยคือ ราคาเกือบหมื่นนะแต่ ใส่น้อยครั้งมากแล้วก็ ไม่รู้มันจะพังกว่าไหนถ้าผมไม่ได้ใส่เงี้ย พื้นยังแบบสดๆอยู่เลยนะทุกคนเห็นไหม เหยียบเหยียบ เหยียบถนนไม่เท่าไหร่เองใส่ขับมอไซค์ไม่กี่ครั้งเอง แล้วก็แทบไม่ได้เดินเลยตัวเนี้ย น้อยมากเสียดายแต่คู่นี้คุ้มเพราะว่าผมใส่ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ปีหนึ่งยันตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะยังใส่อยู่ แล้วก็คู่นี้เหมือนกันคู่นี้ด้วยนานๆทีแต่คู่นี้ผมจะใส่กับเกงยีนมากกว่าเพราะมันจะเข้ากับคือพวกสแล็กเนี้ยผมจะไม่ค่อยใส่เพราะว่ามันไม่ค่อยเข้ามาก ส่วนตอนนี้ผมก็มีแซมๆบ้างนะ ผมเพิ่งซื้อตอนประมาณผมจบแล้วอ่ะ คืออยากได้ฮะ Adidas ไงมันรองเท้าหุ้มข้อก็ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ติดตามให้ถึง หนึ่งพัน ซับด้วยนะครับผมทุกคนถ้าเกิดใครมีรองเท้าอะไรแบบว่าเด็ดๆที่แบบว่าชอบเนี่ย แชร์กันได้นะครับทุกคนมาแชร์ในความคิดเห็นกันได้นะผมก็อยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยใส่รองเท้าอะไรกันบ้างสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย